สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพี่ลักกี้อีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้พี่ลักกี้มาแปลกนะคะพี่ลักกี้เปิดกล้องด้วยนะคะทุกคนก็อยากเห็นหน้าพี่ลักกี้นะคะนี่แหละคือหน้าพี่ลักกี้นะคะอืมก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะคะวันนี้พี่ลักกี้ก็อยากเล่นเกมในคอมนะคะแต่ว่าพี่ลักกี้เล่นเกมในคอมไม่เป็นพี่ลักกี้ก็เลยอยากให้พี่โคนันมาสอนพี่ลักกี้เล่นเกมในคอมนะคะทุกคนตอนนี้พี่โคนันเขาก็นอนอยู่ข้างๆพี่ลักกี้แหละค่ะทุกคนนะงั้นพี่ลักกี้ก็ลองไปปลุกพี่โคนันมาสอนพี่ลักกี้เล่นเกมก่อนนะคะทุกคนโอเคงั้นเราไปปลุกพี่โคนันกันเลยนะคะไปกันเลย ไอตัว ไอตัวค่ะ
อื ม
ไอตัวเขาอยากเล่นเกมในคอม
ฮะ
อยากเล่นเกมในคอม
เล่นเกมในคอม
ครับ
โอ้ เออศอกอ่ะโอ้หายใจไม่ออ่ก
ไม ตื่น
อะไร
ไปสอนหน่อย
เฮ้ย โอเคโอเค
อืมไม่ไปเดี๋ยวงอน ไอตัวสอนเขาเล่นเกมหน่อย
ไหนอ่ะให้สอนอะไร
เนี่ยสอนเขาเล่นเกมในคอมเขาเล่นเกมในคอมไม่เป็น
จะเล่นเกมในคอม
ค่ะ
แบบไหนในวันเนี้ย
สอนเขาหน่อยเขาเข้าไอดีของตัวเองเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวจะให้เขานั่งตรงไหนนี่
นั่งพื้นมั้ง
อ่าโอเคโอเคมาแต่นั่งบนตักเขาก็ได้
อืม อุ้ยนั่งบนตักด้วย
ไหนอ่ะให้สอนเล่นยังไง
นี่ไงเขาอยากเล่นในคอมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเล่นกันยังไงเนี่ย
เอา เอากดท่าเป็นด้วยว่ะจริงปะเนี่ยหาเล่นจริงปะเนี่ย
อืม เป็น หัดเล่นจริงๆอันนี้คือแบบคลิกใส่เฉยๆเนี่ยก็ลองลองเล่นแล้วแต่มันเล่นไม่เป็นเขาก็เลยไม่รู้จะทำไง
อ๋อ แล้วอันนี้เข้าโปรแกรมมายังไงเนี่ยคือกดเข้ามั่วใช่ปะ
ใช่เพราะว่ามันมีอยู่หน้าแล้วหน้าคอมนี่ไงว่ามีเกม Free Fire เขาก็เข้าเกม Free Fire
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
ก็ทำคลิปด้วยก็สอนเขาด้วยไง
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคครับเอออันนี้คือทำคลิปอยู่ใช่ปะ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคครับ <laughs> อ๋อเราทำคลิปด้วย
ใช่
มาพอดีเลยโอเคครับทุกคนวันนี้พี่คนนั้นก็จะมาสอนพี่ LUKKY เล่นในคอมนะครับทุกคนนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของ LUKKY เลยปะ
ใช่
มาเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาเริ่มสอนกันเลยนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคนนั้นเนี่ยก็จะเปิดปุ่มให้ LUKKY นะ LUKKY จะได้เห็นปุ่มแล้ว LUKKY จะได้เล่นได้โอเคไหม อ่ะโอเคนี่เลยคนนั้นก็เปิดปุ่มให้ LUKKY แล้ว LUKKY พอเข้าใจปุ่มที่คนนั้นเปิดให้ดูปะ
ไม่เลย
หลายปุ่มปะ
ใช่อันนี้มันคืออะไรเยอะแยะโอ้
โอ้โหมีเยอะเลย นี่แหละสำหรับคนไหนที่อยากเล่นในคอมนะก่อนอื่นเลยเราต้องแบบหัดจำปุ่มให้มันได้ก่อนนะ
โอเคมายังไงพี่ลักกี้ก็จะตั้งใจเล่นนะคะทุกคนเพื่อจะได้เอาแต้มไปแบกผู้ชาย
ฮะ
เพื่อจะแบกไอ้ตัวไงไอ้ตัวก็เป็นผู้ชาย
เอาแต้มเอาเอาแต้มไปแบกผู้ชาย <laughs> จะเอาแต้มไปแบกผู้ชายยังไงวะ
แบบจะไปแบกผู้ชายไงเล่นเกมอ่ะอืม
อ๋อ อ่าโอเคโอเคไปกดไปหมดทั่วไปเลยไป
กดยังไงเนี่ย
กดเป็นปะอ่านี่ไงก็กดที่เมาส์อ่ะเห็นปะเออมา
อ่าเป็นนี่กดเริ่มโอเคครับจิ๊บจอยเนี่ยอีกไม่กี่วันก็เป็น
เฮ้ยขี้โม อ่ะโอเค LUKKY ตอนนี้ LUKKY ก็เข้ามาในเกมแล้ว แล้วทีนี้ LUKKY จะทำยังไงต่อ LUKKY รู้ไหม
ไม่
อ่ะลองกดปุ่มเดินดิกดตัว W อ่ะเห็นป่ะ W ที่ขึ้นโชว์อยู่อ่ะเออเออ
เห็น
W นั่นแหละ
เดิน
W จะเดินหน้าไงส่วน A นี่จะเดินซ้ายจะไปทางซ้ายใช่นี่เลย
อ้าวกดอะไรเนี่ยอ้าวจบเลย
กด D ใช่ D นี่จะไปขวาแล้วก็ S นี่จะไปหลังจะกลับหลังจะวิ่งกลับหลังอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนี่ไงมันมันบอกอยู่
แล้วทีนี้ LUKKY ให้กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ดิซ่อนเมาส์ก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วจะเข้าเกมแล้ว
เออเดี๋ยวเข้าเกมก่อน <laughs> นี่ไงมันซ่อนได้อยู่นี่นี่ไงฮะ
เข้าในเกมมาสิ่งแรกเลยตัวเองก็กดปุ่ม G เพื่อเปิดตาล่าของตัวเองก่อนเห็นไหมจะมีตาล่าพวกอุปกรณ์นะที่ตัวเองเตรียมมาใช่กดไป G ใช่แล้วก็ปุ่มกระโดดนี่เป็นปุ่ม F
ปุ่ม F โอเค
เออนั่นแหละเออกระโดดไปแล้วก็พุ่งไปอย่างนี้แหละมันพุ่งเองเลยนะ แต่ถ้าเราตัวเองอ่ะไปกดตัว W เนี่ยคือมันจะหยุดพุ่งเลยนะตัวเองลองดูดิ
W คืออะไร
หน้าตัวเดินตัวอะไรต่างๆอ่ะกดตัวไหนก็ได้ที่คลิกในจอ
อ้าวนั่นมันก็เงืองหวย
มันเงืองหัว <laughs> มันเงืองมันเงืองด้วยเหรอ
เอ้ยนี่ไงทำไงต่อไอ้ตัวซ้ายมือ
เอาไงต่อล่ะก็กด shift ดิกด shift อ่ะกดตัววิ่งอ่ะตัวพุ่งอ่ะเห็นป่ะกด shift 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 ใกล้ๆ control อ่ะ
ตัว สิบ สิบสิบอ๋อนี่นี่นี่
เออนี่แหละปล่อยแล้วก็ปล่อยให้มันพุ่งไปแล้วตัวเองมาลงอะไรเนี่ยกลางๆที่โล่งแจ้งนะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่ เออใครเป็นพาโดดนะ
เออในคอมไม่เหมือนในมือถือนะอ่ะกดกดวิ่งกดวิ่ง
วิ่งนะครับ
ใช่เออนี่แหละปุ่มวิ่งอ่ะ
กดกระโดดด้วยไหม
ใช่กระโดดกระโดดดิกระโดดเป็นปะ
นี่ไง
เออ <laughs> แล้วจะวิ่งไปไหนเนี่ยไปเข้าบ้านดิ
ก็จะไปบ้านนี้หน้าหน้านี่นี่นี่
เอาแล้วซ้ายมือล่ะอยู่ใกล้ๆเราอ่ะทำไมไม่ไป
ไม่กลัวมีคน
<laughs>
กลัวมีคนยิงตูด LUKKY
เออโอ้ยตัวเองก็เก่งนะเนี่ย
เออโอ้ย
อุ้ยอุ้ยมีคนลงด้วยโอ้โหเยอะจัดโอ้โหเยอะมาก
ทำไงดี ไอตัวไอตัวมันไม่หยุด
ตัวเองก็เก็บปืนดิตัวเองกดตัว
มัน
R ตัว R กดตัว R เพื่อคลิกออกกดตัว R ก่อนกดตัว R
ตัว อา ไหนวะ
ใช่เนี่ยตัว R
โอเคอ่า
คลิกออก
โอเคไปแล้วเคี่ยวแล้ว เก็บปืน
ใช่เก็บปืนมันเก็บเองหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะเห็นป้ามันจะมีโชว์อยู่อะปุ่ม F อ่ะเก็บปืนอ่ะเอ้ยเอ้ยหยิบปืนก่อนหยิบปืนหยิบปืนกดลูกลิ้งกดลูกลิ้งลูกลิ้งลูกลิ้ง ลูกลิ้งยิงยิงยิง ยิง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 สวยเออโอ้โหสุดยอดโอ้โห LUKKY number one โอ้โหสุดยอดจัดเอ้ยไปไปไหนหยุดดิหยุดหยุดหยุดกดปุ่ม
โอเค เดี๋ยว
W ดิปุ่มวิ่งไปกด
รีวิว
W เออใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละกดเก็บยากด
รีวิวอ๋อรีวิว
F กด F กด F เก็บเองหรือเปล่าเมื่อกี้เก็บเองหรือเปล่า
ใช่
เออโอเคสวยถ้าเกิดกระเป๋าเตรียมรอกดตัว Tab เห็นป่ะ Tab อะ Tab ใกล้ๆตัวที่ว่าเปลี่ยนภาษาของแป้นพิมพ์อะเออกด
นี่ไงแล้วเราเอาของออกยังไง
กด เอฟ หนึ่ง
เต็มหนึ่ง
ใช่ เอฟ หนึ่ง แล้วก็เลื่อนทีนี้กดคลิกคลิกเลื่อนคลิกแช่แล้วก็เลื่อนเออนั่นแหละสวย
เอาอะไรออกเนี่ย อ๋อ
เอ
โอเค
อแล้วก็กดซ่อนเมาส์ไว้เหมือนเดิม เอฟ หนึ่ง ใช
โอ่เค
สวยสวยนี่แหละนี่แหละเออเดินเดินอย่างกับบอทเลย
งั้นไปต่อ เออกดวิ่งอ่า
<laughs> หาวิ่งไปวิ่งไป LUKKY จะได้กี่คิวนะวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
คันจมูกเลย ทำไมเขาวิ่งจับปืนอย่างนั้นอ่ะ
ถ้าตัวเองอยากจับมีดนะหรือว่าจะจับหมัดนะตัวเองก็กดเลขสี่เห็นไหมเลขสี่ที่ตั้งเอาไว้อะ
ไอตัวกระสุนเขามีแค่นี้เขาอยากสลับกับ
กดตัว R กดตัว R
ก็ตัว ใช่ไหม
ใช่ตัว R นี่เห็นปะก็กระชากมาเต็มแม็กแล้ว
อ๋อ ก็วิ่งสิคะรออะไร
กดเลขสี่กดเลขสี่จะได้ถือหมัด
กดเลขสี่อ่ะ
ไม่ใช่เลขสี่อยู่ตรงแป้นพิมพ์ไม่ใช่เลขสี่ตรง number one
อ๋อ
ไม่ใช่เลขสี่ตรง number ใช่นี่แหละ
อ๋อนี่ไง เอาเมื่อกี้เห็นบอลลูนตกอยู่นี้ไปไหนละไหนอ่ะอ้าหยุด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 
เออกดเลื่อนกดเลื่อนกดเลื่อนซ้ายขวาซ้ายขวาเอาหมุนอะไรนะอ่าอ้วจะอ้วกวันนี้แหละตายตายตายอ้วกอ้วกแน่นอนนะครับทุกคนนะพอดีถ้าเกิดว่าจบคลิปนี้ไปนะครับผมพี่คนนั้นก็อ้วกแน่นอนนะครับ
ไอตัวมีคนยิงเอายังไง
ถือปืนได้กดลูกลิงลูกลิงเปลี่ยนลูกลิงเอ้ยลูกลิงยิงยิง
ยิงยิง
ยิงไปเลยยิงยิงงัดงัดงัดโอ้โหเรียบร้อยเฮ้ยขึ้นหัวเฉยเลยว่ะเฮ้ย
สับสะโคก อุ้ยหัวแตก ไอตัวเขาอยากได้ลูกซอง
อยากได้ลูกซองก็กดดิกดตัว G เห็นป่ะตัว G เออตัว G ใช่แล้วก็กดกดตัวกดตัวอะไรนะเก็บของอะไรต่างๆอ่ะ
โอเค เอฟออกไงอ่ะจือจำได้อยู่อันนี้นะ
ทำไมจำเก่งจังวะ
นี่เอาลูกซองเอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยก็สลับปืนด้วยนี
จำโคตรไวเลย ไอ้ยาสลับปืนด้วย
่ แล้วก็เก็บที่เดิม
<laughs> ใช่เก็บที่เดิมก็คือซ่อนเมาส์ใช่ป่ะ
นี่โอเค ใช่
เออ LUKKY เก่งไง
วิ่งไปเก็บของ ไม่ธรรมดาทุกคนบอกแล้ว
เฮ้ยเริ่มเก่งแล้ว
หยุดก่อน
<laughs>
กระเป๋าเก็บยังไงได้ทีเนี้ย
กระเป๋ากดตัว F ดิเห็นปะ
อ๋อตัว F
เออเหมือนกันเลยเก็บของตัว F ตัว
อ้าว
F ไม่ใช่ตัว E ตัว E นี่เรียกไอ้วอ
แล้วออกไอโอยังไงครับที่รัก
กดตัว R
ตัว R R ตัว R
ใช่กด F ทีนี้เก็บของก่อน
F เก็บอีก F อีก
F อีกใช่ F อีกนี่โอเคเสร็จเสร็จแล้วกดตัว
โอเค
R อีกกระชากแม็กกระชากแม็กก่อนเออให้มันเต็มแม็กไปเลยแล้วก็วิ่งทีนี้
โอเค เขาจำไม่ได้ว่าช่อนมาเออเลขสี่เลขสี่เลขสี่อ๋อนี่ไง
เออ
เรากระโดดนะคะมา
<laughs> จะรอดหรือเปล่านะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าพี่ LUKKY เนี่ยเขาจะรอดหรือเปล่านะครับผม
นี่โอ้ LUKKY ก็เล่นได้เรื่องแค่นี้จิ๊บจ้อยเนี่ยอ่านี่อ้าว
<laughs> ขี้โม้
อุ้ยข้างหน้ามีคนหยุดหยุด
เอ้ยเอาดิเอาดิถือปืนถือปืนหมุนลูกลิงลูกลิงลูกลิง
อ๋อลูกลิงลูกลิงอ่า
เออลูกลิงลูกลิงเดี๋ยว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 ไปถึงก่อนไปถึงก่อนไปถึงก่อนไปถึงเขาก่อนไปถึงเขาก่อนมุมมันเป็นมุมไงมันเป็นเนินเนินเป็นเนินโอ้ลิ้นพันกันแล้วทุกคน
หยุด อ้าวมันอยู่ไหน
หมุนหมุนดูหมุนดูหมุนดูซ้ายขวาซ้ายขวาหมุนขวาหมุนขวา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 เอ้ยบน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 ขวาขวา
มันหาย ไหน
เออ
มึงก็หยุดไหม
เอ้ยวิ่งไปไหนวะ
เอา
<laughs> ไอ้เราก็วิ่งตามไว้เฮ้ย อย่าวิ่งวิ่งเออวิ่งไปมันไม่รู้เฮ้ยมันไม่รู้มันไม่รู้ว่าเราวิ่งตามอยู่
เราจับปืนยิง
เออนี่แหละไปซ้ายไปซ้ายนี่มันวิ่งไปซ้ายแล้ววิ่งไปซ้ายแล้ว
ไหนอ่ะ
เออเห็นปะนี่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 เนี่ยยิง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 เลยยิงยิงยิงดิเออเออสวยสวยสวยตายตายเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดว่ะยิงงงงมซาวๆเอาอย่างกับแบบงมบักหอย
หยุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนไหน
ไอ้ตั้งไอ้วอลกดอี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 ตั้งตั้งกดคลิกคลิกอ้า
ไอ้ดู
ตายจ้อย
เลี้ยวช่า
โอ้เจอผู้สาวยิงว่ะไม่ไหวเลย
อะไรนะ
เปล่าครับ
ไอ้ตัวเขาเล่นเก่งไหม
เก่งเก่งเก่งเห็นปะเก่งอ่ะได้ที่สิบห้าด้วย
ไม่อยากตึงก็ได้สามคิว
สุดยอดมาก <laughs> เย้สามคิวอยู่นะทุกคนอันนี้ขนาดหัดเล่นนะทุกคนนะก็คือแบบโคตรเก่งเลยนะครับทุกคน
ไอตัวเขาไม่เล่นแล้วนะ
<laughs> ไม่เล่นแล้วเหรอ
อืม
เอาเมื่อกี้กำลังมันอยู่เลย
มันอะไรเขาเล่นได้แค่นี้ก็ถือว่าเขาเก่งไอตัวว่าเขาเก่งไหม
เก่งครับ
นั่นไงแค่นี้เขาก็เก่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาหัดใหม่นะ
ได้ครับ โอเคโอเคไปไปหานอนมาดึกแล้ว
โอเค โอเคนะคะทุกคนวันนี้พี่ลักกี้ก็เล่นได้แค่นี้นะคะถือว่าเก่งแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนปิดคลิปให้เขาหน่อย ไอตัว
โอ้หลับหลับเมื่อกี้เมื่อกี้หลับนะครับทุกคนนะโหพี่คนนั้นหลับทุกคนเพราะว่าพี่คนนั้นก็ง่วงนอนไงพี่ลักกี้เขามาปลุกพี่คนนั้นเนี่ยแบบให้มาสอนเล่นเกมอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เอ้ยเดี๋ยวพี่คนนั้นกับพี่ลักกี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนนะโอเคครับบ๊ายบาย